ข่าวนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของสกินแคร์ที่หลายๆคนเนี่ยมักจะไม่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมแบบสิวถึงขึ้นแล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายแต่ทำไมสิวขึ้นนะคะสำหรับบางคนนะคะที่ยังมีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็ซื้อยาแต้มสิวดูแลทุกอย่างและเกี่ยวกับสิวทำไมยังไม่หาย อย่าลืมค่ะว่าวันนี้อยากให้ย้อนกลับไปดูที่เรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ว่าเราเนี่ยทำความสะอาดผิวหน้าดีแค่ไหนนะคะ ก็อยากให้เน้นเรื่องของสกินแคร์ที่การทำความสะอาดหน้าในส่วนของการใช้โลชั่นเช็ดผิวค่ะ และที่สำคัญต้องไม่เลือกใช้ micellar นะคะ เพราะ micellar เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเกิดการอุดตันเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ ก็อยากให้ใช้ครีมค่ะ ครีมเช็ดเครื่องสำอางนะคะ ให้เรามั่นใจถึงความสะอาดที่เพียงพอ และหลังจากนั้นก็อย่าลืมใช้โทนเนอร์ด้วยนะคะ วิธีที่ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ที่ฟ้าบอกว่าให้เช็ดด้วยโลชั่นทำความสะอาดผิวหน้านั้น คืออย่างนี้ค่ะ หลายคนยังเลือกใช้ micellar นะคะ micellar เนี่ยฟ้าก็ขอเอ่อแนะนำนะคะ ก็อ้างอิงจากคุณทรายบ้านครีมที่ย้ำนะคะ ทุกคนว่าการใช้ micellar เนี่ย คุณทรายเคยทดลองในไลฟ์สดหลายๆครั้งนะคะว่า micellar เนี่ยเอาเข้าจริงๆค่ะ ล้างเครื่องสำอางไม่หมดนะคะ ดูเหมือนจะเกลี้ยงแต่พอนะคะ เช็ดอีกรอบนึงอ่ะก็ไม่ได้เกลี้ยงอย่างที่คิดนะคะ แต่ที่ทำให้เกลี้ยงแล้วก็ล้างเครื่องสำอางได้หมดจดคือโลชั่นเช็ดเครื่องสำอางค่ะ ก็ขอแนะนำค่ะว่าวิธีการง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็แค่นะคะ ใช้โลชั่นนะคะ มาละเลงผิวหน้าเรานะคะ ให้ให้ชุ่มๆนะคะ แล้วเราก็เหมือนกับว่าล้างแบบเหมือนกับนวดไปอะค่ะ นวดเครื่องสำอางที่ที่เหมือนกับว่าเราใช้ตลอดทั้งวันใช่ไหมคะ เพราะเราต้องนวดหน่อยเนาะ จะแบบเหมือนกับทาเบาๆ หรือว่าทาถูๆๆแบบรีบๆไม่ได้ เพราะว่าเครื่องสำอางติดอยู่บนใบหน้าตลอดเกือบทั้งวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ใช้วิธีการนวดนะคะ นวดนวดแบบให้เรารู้สึกว่าเครื่องสำอางเริ่มหลุด หลังจากนั้นค่ะ คุณทรายก็บอกว่าให้เราเนี่ยนำสำลีนะคะไปชุบน้ำนะคะ ให้มันชุ่มๆ แล้วก็มาเช็ดเครื่องสำอางนะคะ ให้เกลี้ยงเลย เลยอยากแนะนำค่ะว่ายังไงก็แล้วแต่ขั้นตอนที่ดีที่สุดคือขั้นตอนการเช็ดเครื่องสำอางให้หมดจด แล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าเจลล้างหน้าก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกตามสภาพผิวนะคะ และที่สำคัญหลังจากใช้โฟมหรือเจลล้างหน้าเนี่ยก็อย่าลืมโทนเนอร์เช็ดอีกรอบนึงให้หน้าสะอาดหมดจดนะคะ แค่นี้ค่ะ สิวริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะไม่มาเขาเรียกว่าโดนผิวหน้าเพื่อนๆหรือขึ้นบนผิวหน้าเพื่อนๆแน่นอน เพราะว่าเราต้องเน้นเรื่องของการทำความสะอาดให้หมดจด แล้วเราก็จะได้หน้าใสนะคะ หน้าใสโชว์งานผิวไงคะ